เฮงเฮง จะไปไหน จะไปไหน คุยกับแม่ก่อน อ่ะ คุยกันก่อน จะไปไหน โอ๊ย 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 จะไปไหนครับ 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 อ่ะ นอนลง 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 อ่ะ นอนลง นอนลง นอนลงเร็ว อึงตึงลงเลย อึงตึง อึงตึงตึง อึงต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 ึง อันไหน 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 แกล้งไหม แกล้ง แกล้ง อ่ะ แกล้งลูก แกล้งลูก เอ็งลง เอ็งลง อ่ะ แกล้งลูก แกล้งลูก เอาจีแฮงเด้ เอาจีเด้นี่ จีเด้นี่ บอกให้นอน มานอนนี่ นี่ เอาจีเปียะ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 นี่ นี่น่ะ นั่นน่ะ เอาจี จี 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 เอ้ย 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 เฮ็ดหน้าจั่งซั้นนะ เฮ็ดหน้าแบบนั้นน่ะลูก หน้าแบบนี้น่ะลูก เอ้ย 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 แกล้ง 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 อ่ะ ฟิน ฟินกัน ฟิน ฟินกัน ฟิน ฟินกัน แล้วจะปล่อย ฟิน ฟินกัน ทำหน้าฟิน ฟินกัน อ่ะ ดึง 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 อ่ะ ดึง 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 อ่ะ ดึง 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 เดี๋ยว อยู่กับแม่ก่อน อยู่กับแม่ก่อน ไหน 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 อ่ะ ปึงลึง ปึงลึงเด้อ อ่ะ ปึงดึง ปึงดึงเด้อ นอนกระดิกหางแกล้งลูกพี่น้อง แกล้ง ปึงดึง อึ้งเอ้ย แกล้งไปเลย แกล้งไปเลยนี่ แกล้งเลย แกล้ง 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 คันแข้ว ก็ฟิน ฟิน <laughs> บ่มีเวียก แกล้งลูกวนไปพี่น้อง บ่มีเวียก เอาไปไหน ไปไหน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เสียง เสียง เสียงใครเอ้ย เฮ้ย ไปเร็ว ไปเร็ว